อ่ะมาบล็อกแปดบล็อกเก้ามาลูกสามแต้ม อ้าวโอเคได้ลุ้นครับได้ลุ้นขอแต้มเพิ่มหน่อยโอ้โหแต้มเดียวผีไป ผีไป ผีไป เรียบร้อยครับมันขึ้นสองคู่โดนแดกอีกแล้วครับโดนแดกอีกแล้ว สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะครับตอนนี้อยู่กับช่องคนมันหล่อเจอผมพี่มังกรเช่นเคยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยแล้วกันแล้วก็อย่าลืมติดตามเพิ่มเพื่อนนะครับทาง Facebook มังกรสุรสิทธิ์นะครับอ่ะตอนนี้ก็อยู่ที่ค่ายคาสิโน อาร์ ซี จี นะครับเป็นคาสิโนค่ายใหม่นะครับตอนนี้ผมกำลังเลือกห้องนะครับอ่ะใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับค่ายนี้เล่นต่ำสุดห้าบาทนะครับสูงสุด สองพัน บาทนะครับอ่ะขาเล็กนะครับเหมาะมากนะครับที่จะเล่นเดี๋ยวผมหาห้องแป๊บนึง จะหลีกเลี่ยงนะครับพวกห้อง speed นะครับมาห้องที่ ซี บี แล้วกันนะครับ ซี บี นะครับอ่ะเดี๋ยวดูชิปเริ่มต้นแป๊บหนึ่งนะครับห้องนี้นะครับก็เริ่มต้นห้าบาทนะครับอ่าสูงสุด สอง เค นะครับหรือ สองพัน บาทนะผมจะเล่นที่ ห้าสิบ เค เอ้ยห้าสิบ บาทถึง สอง เค นะครับอ่ะประเดิมไม้แรกไปก่อนแล้วกัน ทันไหมนี่ อ่าอ่ะไปน้ำเงิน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 โอ้โหไม่ทันนะครับผมว่าจะไปน้ำเงินนะครับไม้นี้นะครับ อ่ะใครนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ทักผมมานะครับทาง Facebook นะครับแชทนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้ากลุ่มหรือผมเล่นที่ไหนนะครับผมเล่นตามเจเบ็ดนะครับอ่ะก็เล่นเว็บนี้เป็นประจำนะครับใครอยากเล่นที่เดียวกันก็ ดูที่คลิปลิงก์นะครับใต้ใต้คอมเมนต์นี่เลยนะครับอ่ะโอเคโอ้โหโคตรเสียดายนะครับไม้แรก นะครับน้ำเงินมา น้ำเงินมานะครับไม้แรกอ่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาเล่นใหม่นะครับวันนี้มีทุน สามพัน บาทนะครับเดี๋ยวมาอ่านอาร์คนิดนึงดูเข้าไพ่ไปด้วยนะครับดูการเล่นผมแล้วกันว่าจะแก้เกมยังไงเวลาที่พลาดแล้วก็จะเล่นยังไงนะครับเวลาไหลลื่นนะครับอ่ะ อ่านอาร์คบีนะสวยนะผมไป เจ้ามือแล้วกันห้าร้อยบาทนะครับประเดิมไปก่อนแล้วกันนะครับผมพยายามอ่าจะเหลือเงินทบสู้นะครับ สองถึงสาม ไม้นะเวลาผมเล่นจะพยายามมีทุน เพื่อสู้นะครับอ่ะวันนี้ก็ อ่า limit ในการเล่นไม้ไม้สูงนะครับผมเล่นเยอะไม่ได้นะครับวันนี้ก็มาแนะนำค่าย อาร์ ซี จี แล้วกันใครที่ไม่เคยเล่นก็ลองไปเล่นดูนะครับ สำหรับผมที่เล่นมานะครับเล่นเล่นมาเขาไพ่ดู อ่าดูเสถียรดีนะครับไม่ค่อยเหวี่ยงไม่ค่อยหลอกลวงเท่าไหร่นะครับ โอเคไม้นี้โดนป๊อกเก้าไปนะครับน้ำเงินขึ้นคู่เฉยเลยนะครับอ่ะเหลืออีก สองพันห้าร้อย อืมถ้าไปแดง น้ำเงินไหลยาวน้ำเงินไหลยาว แต่ว่าเขาไพ่ขีดสวยนะ ถ้าน้ำเงินไหลยาวเอาผมไปน้ำเงินแล้วกัน หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่ะ ใครที่ติดตามช่องของผมอยู่ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยละกัน แล้วก็สามารถคอมเมนต์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยละกันนะครับ ส่วนใครอยากเล่นที่เดียวกันก็ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มนำเล่นนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ เป็นกลุ่มที่ผมอยู่นะครับ โอ้โห คู่สี่ สองคู่นะครับ สองคู่เป็นสี่แต้มนะครับ อ่ะ แต้มมาหน่อย โอ้โห รถกูมาทำไมวะเนี่ย รถมาทำไม อือหือ เสมอครับ รอด รอดตัวไปนะครับ <laughs> ผมเลยว่ารอดนะฮะ อ่า โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราสู้ใหม่นะครับ อืม หลังเสมอนะครับ ผมเล่นย้ำไปที่สีเดิมแล้วกัน อ่ะ ไปที่น้ำเงิน หนึ่งพัน บาทเช่นเคยนะครับ เทคนิคนะครับ เทคนิคการเล่นบาคาร่านะครับ ผมว่ามันไม่มีเทคนิคใดนะครับ ตายตัวนะครับ บางเขาไพ่บางจังหวะ บางห้องก็อ่านเขาไพ่ได้นะครับ บางจังหวะอ่านสามเกลือได้ บางจังหวะนะครับ อ่านอาร์คได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมดูรายงานนิดนึง ไม่มีขึ้นมาเนี่ย เอาเอาขึ้นมาเมื่อกี้ อ๋อ นี่ไง ผมเพิ่งเล่นไปหนึ่งไม้นะครับ ก็กำลังจะลงไม้นี้ด้วยนะครับ ตามที่บอกนะครับ สำคัญนะครับ การเลือกห้องนะครับ แล้วก็เลือกค่ายเล่นแล้วกัน ค่ายนี้ผมว่าเขาไพ่ไม่ค่อยเหวี่ยง ไม่ค่อยเหวี่ยงดีนะ ก็ตอนนี้เป็นทางเขาไพ่สองตัด หรือไม่ก็สองคู่นะครับ แต่ว่าผมก็เลือกเล่นไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะ อ่า ไม้เมื่อกี้โดนแดกไป <laughs> เอาผมไปน้ำเงินแล้วกันที่พันห้านะครับ ออินไปเลยนะครับ ไม้ทบไม้สุดท้ายของผมนะครับ ว่าจะมาหรือเปล่านะครับ ไปน้ำเงินนะครับ ไม่น่าขึ้นคู่นะ ไม่น่าขึ้นแดงมาอีกนะครับ น่าจะตัดไปที่น้ำเงินได้แล้วนะครับ อ่ะ มาลุ้นกันนะครับ ค่าย เอ อาร์ ซี จี นะครับ ก็เป็นประเภท G ขับนะ ก็ใครที่ชอบเล่นแนวนี้ก็สามารถมาเล่นได้นะครับ ใครเล่นค่ายไหนก็เล่นตามสบายนะครับ อันนี้ไม่ว่ากันนะ ใครอยากเล่นค่ายไหนก็เล่นดูนะครับ อ่ะ เราป๊อกเก้าสวยงามนะครับ ตายยากนะครับ ผมตายยากบอกแล้ว ยังกับแมวเก้าชีวิตนะ บอกไว้เลยนะครับ โอเค กลับมาเท่าทุนเหมือนเดิมนะครับ ทุนผมมา สามพัน ตอนนี้ก็ได้ สามพัน นะครับ อืม ไปที่ ผมไปแดงแล้วกัน หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่า ผมไปแดงนะ มาไม่มา มาดูกันนะครับ แต่บอกไว้เลยว่าวันนี้ผมตายยากแน่นอนนะครับ เสียอย่างเดียวนะครับ เขาน่าจะทำใหม่นะ ผมคิดว่านะ ถ้า อ่าเล่นขั้น ขั้นสูงนะครับ ขั้นสูง ได้สูงกว่านี้สัก อืม หนึ่งหมื่นนะครับ น่าจะโอเคนะ ตอนนี้เล่นได้ สองพัน บาทนะครับ อ่า ไม่เป็นไร นะครับ ปั้นๆไปไปก็ โอ้โห โดนป๊อกแปดอีก กูเจ็ดแต้ม เรียบร้อย โดนแดก โอ้โห อะไรวะเนี่ย เข้าหนึ่งผิดหนึ่ง แล้วมาผิดอีก เข้าแล้วก็ผิด เข้าแล้วก็ผิดนะครับ ขึ้นสอง มาอีกนะครับ น่าจะเป็นสองตัดนะ จังหวะนี้น่าจะสองตัดนะครับ อ่ะ ผมไปที่แดงแล้วกันครับ สองพัน บาทนะครับ ออินไปเหมือนเดิมนะครับ ดูว่าผมจะตายหรือเปล่า จะตายในรอบเดียวไหม หรือว่าจะได้สู้ต่อนะครับ มาดูกันนะครับ อ่ะ ผมไปที่แดงนะครับ สองพัน บาท ออินไปเช่นเคยนะครับ เสียดายนะ ถ้ามีทุนสูงกว่านี้นะครับ ผมว่าจะทบหนักๆหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เลือกเล่น อาร์ ซี จี ดูแล้วกันนะครับ ในรอบดึกนะ ตอนนี้ผมเล่นตอนดึกๆนะครับ ดึกมากนะครับ ประมาณตีสามตีสี่ได้นะครับ โอเค โอ้โห ผมไม่มีแต้มเลย ลดแต้มไป โอ้โห ห้าแต้ม เหยียบหัวโชว์หน่อย เหยียบหัวโชว์หน่อย เก้าหลังนะครับ บอกไว้เลยว่า แมวเก้าชีวิตนะครับ ยังกับแมวเก้าชีวิต บอกไว้เลยว่าตายยาก บอกไว้เลยว่าตายยากนะฮะ อ่า สวยงาม นะครับ ก็เก้าหลังกินไปนะครับ กินเต็มๆนะ กำไรมาเก้าร้อยนะครับ ตอนนี้ อ่ะ ไปต่อครับ ไปต่อ ไปต่อ เอ๊ะ มันจะขึ้นแดงคู่หรือมันจะสองตัดหนึ่งวะเนี่ย แต่เขาไพ่ก็ยังไม่เกินสามเม็ดนะ ช่วงหลังมานะครับ อ่ะ ผมไปน้ำเงินแล้วกัน เลือกตัดแล้วกัน ลุ้นให้เป็นสองตัดหนึ่งนะครับ ไปที่ หนึ่งพัน นะครับ ฝั่งน้ำเงินนะครับ มาดูว่าจะเป็นสองตัดหนึ่งหรือเปล่านะครับ ผมก็ รอลุ้นนะครับ ป้าบ อือหือ อ่ะ มาบล็อกแปดบล็อกเก้ามาลูก สามแต้ม อ้าว โอเค ได้ลุ้นครับ ได้ลุ้น ขอแต้มเพิ่มหน่อย โอ้โห แต้มเดียว ผีไป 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 เรียบร้อยครับ มันขึ้นสองคู่โดนแดกอีกแล้วครับ โดนแดกอีกแล้ว อืม เหมือนจะเล่นยากอยู่นะ แต่ก็เข้าไพ่ก็สวยนะ เพราะว่ามันเป็นสองขึ้นสองนะครับ ขึ้นสองแล้วก็ตัดนะครับ เพราะว่าไม่เคยขึ้นเกินสามอ่ะผมออินเหมือนเดิมนะครับ ออินเต็มแม็กนะครับ ที่ สองพัน บาทฝั่งน้ำเงินนะครับ อ่ะหยอดเสมอไปด้วยหนึ่งร้อยแล้วกัน มาดูนะครับว่า จะตายเลยหรือเปล่าหรือว่าไปต่อ ไปต่อหรือพอซัมนี่นะครับ อ่ะมาลุ้นกันนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ช่วยเชียร์ผมหน่อยแล้วกันนะครับ รู้สึกว่าปั้นไปยากเหลือเกินนะครับ อ้าวหกแต้มมาผีมา ผีมาหมอกต่ำมาเออมันมีแต้มเดียวครับ ผีเข้าอืมเกือบไปนะครับมันมีห้าแต้มโอเคไม้นี้บวกครับกลับมาบวกเหมือนเดิมนะครับ บอกไว้เลยว่าตายยากนะวันนี้แมวเก้าชีวิตก็ยังไม่สู้นะครับ บอกไว้เลยตายยาก มา มา อืม ห้องนี้นะครับบอกไว้ก่อนนะครับว่ายังไม่ขึ้นเคยขึ้นเกินสามเมตรก็เลือกเล่นว่าจะเล่นคู่ไปเรื่อยๆหรือว่าจะเล่นเป็นอ่าเป็นปิงปองไปก็ได้นะไม้สองก็ทบเอาอย่างนี้นะครับ วิธีเล่นนะครับ อาจจะทบไม้สองนะครับถ้าเราหลุดไม้แรกไม้สองทบอย่างนี้นะครับห้องเขาไพ่แบบนี้สวยนะครับเป็นเขาไพ่ อ่าสองคู่ไม่ก็สองตัดนะครับประมาณนี้โอเค เอ้ยหน้ามันสวยมาหน้าแปดสองเข้าเออขอได้ว่ะป๊อกมาโอ้โหแต้มเดียวผีเข้า ผีเข้า โอ้สามแต้มเข้า มาฝั่งเรา เออหกแต้มเหยียบหัวครับเหยียบหัวกินไปไม้นี้เราได้แดกนะครับโอเค บวกมา ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด บาทกำไรอยู่ประมาณ สองพัน นิดนิดนะครับอ่ะไปต่อนะครับ อืม ตอนเช้าโหจริงนะเมื่อกี้ก็เสียงไก่ขันนะบอกไว้เลยว่า <laughs> ผมเล่นตอนเช้านะครับอ่ะ ตอนนี้ผมดู เขาไพ่ขีดนะครับมันเหมือนจะสุดขอบนะ สุดขอบอ่ะผมไปน้ำเงินแล้วกัน จับเสมอจับคู่ไว้ด้วยนะครับอย่างละร้อยนะครับชิวๆเบาๆนะครับ เสียก็ไม่ขาดทุนนะตอนนี้ผมใช้กำไรเล่นนะครับ นะไปต่อเจ็ดแต้มสวยงาม อ่ะมันผีเข้าครับมันผีเข้า โอ้ยไอสัตว์เอ้ยเจ็ดแล้วเสือกสามเข้าอ่ะมันสองผีสู้มาแต้ม อ่ะแต้มเดียวก็เอาเอาผีมา อู้ยก้าวหลังแม่งเอ้ยไม่ไหวไม่ไว้หน้ากูเลย ไม้นี่เราโดนแดกไปสองพันสามนะครับ อืม เนี่ยครับห้องนี้มันจะเป็นประมาณแบบนี้เลย ถ้าไม้แรกไม่เข้าไม้สองแล้วก็ทบไปนะครับ อ่าผมทบย้ำไปนะครับที่ฝั่งน้ำเงินนะครับแล้วก็เล่น อ่าเขาไพ่คู่แล้วก็เสมอไว้ด้วยนะครับถ้าไม่เข้าเหลือพันหนึ่งถ้าเข้าก็ กอบกู้เอกราชได้นะครับอ่ะ มา บอกไว้เลยว่าผมวันนี้นะครับมังกรตายยากนะครับตายยาก แมวเก้าชีวิตก็ไม่สู้นะครับ มา สามแต้ม ผีมา เอาเก้าหน้ามันโคตรสวยเลยขอแต้มหน่อยโอ้สองแต้มลดมันลดมัน ลดมันโอเคครับเอ็ดเข้าครับ ขอแต้มหน่อยเออหกแต้มครับได้อยู่ ได้อยู่ลดมันไป โอเคครับผีเข้าสวยงามครับไม้ทบเราเข้านะครับอ่าไม้สองเราเข้าดีนะครับจังหวะที่เราเล่นนะครับหลุดไม่เคยเกินสองไม้นะครับห้องแบบนี้ผมแนะนำให้เพื่อนๆเล่นนะครับห้องแบบนี้เลย นะครับอ่ะไม้นี้มาเลือกดูนะครับว่าจะขึ้นคู่หรือว่า อ่าจะตัดนะครับแต่ว่าผมเลือกขึ้นคู่นะครับอ่ะหยอดเสมอไปด้วยแล้วก็คู่นะครับห้าสิบบาทนะครับ
ว้าว
มันมีสองอย่างนะห้องแบบนี้จะเลือกเล่นคู่หรือว่าจะสลับไปเรื่อยๆพอผิดไม้หนึ่ง แล้วก็เราไปเลือกทบไม้สองนะครับมันจะเป็นห้องลักษณะแบบนี้นะครับอ่ะ โอเคไปต่อครับ ป๊อกมาป๊อกมาได้จบจบลูกโอเคหกแต้มได้อยู่ ต่ำไว้โอเคสวยงามสามเข้า โอ้โหหกเข้าได้เราได้คู่ครับ เราได้คู่มาละ แต้มมาเออ ได้อยู่ผีเข้า โอเคครับมันแต้มเดียวเราได้คู่แล้วก็ได้ฝั่งผู้เล่นนะครับกินสองเด้งนะครับอ่าบวก สองพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ สวยงามนะครับโอเค ตอนนี้ เจ็ดพันหกร้อย ละอืม ได้กำไร สี่พันหกร้อย นะครับอ่ะขออีกไม้หนึ่งแล้วกันขอไป เศษเสี้ยวมันเล่นแล้วกันนะครับอ่ะ เอาไปเล่นผมไปที่ ฝั่งแดงแล้วกันหกร้อยบาทนะครับ อ่าเอาเศษเล่นนะครับเศษเล่นนะครับห้องนี้ตามที่บอกนะครับไม่ขึ้นเกินสามนะครับช่วงหลังมานะครับ ไม้นี้ถ้าเข้าก็ได้กำไรเพิ่มไม่เข้าก็ได้กำไรเหมือนเดิมนะครับกำไร สี่พัน นะถ้าไม่เข้าแต่ถ้ากำไรเข้านะครับน่าจะกำไรประมาณ ห้าพัน ได้โอเคสวยครับหน้าแปด อ่ามันมีห้าแต้มก๊อกผีมา อ่าเจ็ดแต้มได้อยู่กงไปกงไป โอเคครับขอได้จบไปนะครับก็กำไร นะครับกำไรราวๆ ห้าพันหนึ่งร้อย นะครับก็สวยๆงามๆนะครับอ่ะ พอแค่นี้แล้วกันเลิกเล่นนะครับนี่คืออ่ารายงานของผมนะครับก็เลิกเล่นแล้วกันวันนี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับเจอกันคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวผมจะเล่นอะไรแนวทางไหนนะครับมารับชมคลิป รับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยแล้วกันเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ